ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผม Tanamed Sidthawonsri นะครับ เห็นหลายท่าน มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ Network Design นะครับวันนี้ก็จะขอพูดในส่วนที่เป็น Network Design ในส่วนที่เป็นขนาดเล็กนะครับตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยก่อนที่จะ Design Network เนี่ยเราต้องมี requirement ของ Network ก่อนนะครับ requirement Network ว่า จำนวน user เท่าไหร่นะครับปริมาณแอปพลิเคชันที่ใช้เป็นยังไงจากภายในวิ่งไปหาภายนอก ไปใช้คลาวด์หรือเปล่านะครับอีเมลตอนนี้หลายๆท่านก็เริ่มใช้คลาวด์แล้วนะครับหรือนะครับจำนวน user นะครับ ใช้นะครับ ภายในระบบ Data Center เนี่ยของภายในเนี่ยมากกว่านะครับตรงนี้นะครับต้องดูด้วยนะครับว่า traffic เนี่ยเช่น 100% เนี่ย user เนี่ย60% อยู่ภายใน 40% อยู่ข้างนอกหรือ 80% อยู่ข้างนอกเลยอันนี้เราต้องดีไซน์ด้วยนะครับการดีไซน์แตกต่างกัน นอกจากนี้เนี่ย ปริมาณที่ใช้เนี่ย ลูกค้าคาดหวังแค่ไหนนะครับตรงนี้นะครับ network มีใช้อะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับแอปพลิเคชันเช่น voice video บางที่เนี่ยอาจจะมีวิดีโอคุยหากันนะครับตรงนี้นะครับจำนวนสาขาเยอะๆเช่นมีจำนวน point of sale เยอะๆนะครับตรงนี้นะครับมีเครื่องตั้งปุ๊บต้องการ VPN เข้ามาอาจจะ VPN ไปหา data center ที่อยู่ภายในหรือไปหาที่เป็น cloud ก็ได้นะครับตรงนี้อันนี้ต้องดีไซน์ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเรารู้ requirement แล้วอันต่อมาที่เราต้องสนใจก็คือจะเป็น pain point นะครับตรงนี้นะครับทุกที่มีปัญหาแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นคีย์สำคัญด้วยนะครับซึ่งเราจะต้องถามครับว่าคุณต้องการอะไรนะครับระบบเนี่ยไม่นิ่งเลยเช่นอาจจะไปเจอในส่วนที่เป็น โรงงานนะครับโรงงานบางทีเนี่ยเคยไปดูนะครับก็ บางที่เนี่ยเช่นบริษัททำฮาร์ดดิสก์ถ้าเกิดสมมุติว่ารายการผลิตของเขามีการหยุดเนี่ยเขาเสียเงินนะครับตรงนี้นะครับหรือ ระบบที่เป็นในส่วนที่เป็น พวกสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับ ตอนนั้นมีปัญหาเยอะตอนนี้สิ่งพิมพ์คงไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะครับตรงนี้ อันนั้นฉะนั้นเนี่ย network นะครับก็ต้องมีความสำคัญหรือว่า network ช้า Wi-Fi ช้าช้าที่ไหนช้าที่สวิตช์หรือช้าที่ wireless หรือช้าที่คอขวดอินเทอร์เน็ตนะครับตรงนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับ การขยายนะครับตรงนี้นะครับอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าเช่น รูปแบบนะครับสมัยก่อนเนี่ย user เนี่ยอยู่ภายใน ตึกนะครับตอนนี้เนี่ยเริ่มขยายละเริ่ม work from home เซิร์ฟเวอร์ก็อาจจะอยู่ภายในไฟล์เซิร์ฟเวอร์อยู่ภายในนะครับมีการ VPN เข้ามามีปัญหาอะไรต่างๆหรือว่าตอนนี้ต้องการมี manage ขึ้นคลาวด์นะครับ รวมไปถึงรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องถามเขาด้วย ว่าอยู่ในออฟฟิศนะครับมีการใช้ไฟล์ เซิร์ฟเวอร์นะครับช้าหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับตรงนี้นะครับล่าสุดเพิ่งเคยเห็น ในเว็บโพสต์อยู่นะครับเขาถามว่าเปิดไฟล์ระดับ1จิกนะครับไฟล์ ใช้เวลานานเหลือเกินนะครับตรงนี้อันนี้ก็ต้อง ลองดูด้วยนะครับว่า ขนาดไฟล์เนี่ยก็มีผลด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ต้องมีความเหมาะสมด้วยอันนั้นเป็นเรื่องการทำ policy ของ IT นะครับก็ จุดหนึ่งทีนี้ในส่วนที่เป็น network pain point เนี่ยนะครับในส่วนที่เป็น user บอกว่าช้ากับในส่วนที่เป็น network engineer ช้าเนี่ยนะครับต่างกัน network engineer จะต้องมีการทำ test นะครับต้องมีการเฮ้ยเป็นยังไงเช่นมีการ ping swing เช่นมีการ transfer ไฟล์เป็นอย่างนี้พอหลังจากทำดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำคลิปก็อาจจะพูดถึงด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้มันขยายเพิ่มเติมนะครับอาจจะเป็น key point นะครับว่า ในการที่ พูดในมุมมองที่เป็นในส่วนที่เป็น end device นะครับ end device connect เข้ามาเป็นสายนะครับต้องคิดถึงอะไรระบบต้องการความต่อเนื่องต้องมีการทำ stack ต้องมี HA นะครับต้องการ PoE ไหมทำ .x หรือเปล่าเพื่อทำ security อุปกรณ์รองรับพรบหรือเปล่านะครับหรือไปต่อเข้าที่พวกสวิตช์ต้องต่อเข้า C server ต้องการ10 กิกหรือ40 กิกหรือ100 กิกนะครับตรงนี้ Wi-Fi นะครับตรงนี้ Wi-Fi ต้องการรองรับจำนวน user เยอะไหมบีบอัด bandwidth ได้ per app ไหมนะครับตรงนี้สัญญาณแรงนะครับตรงนี้สัญญาณแรงก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่ง สัญญาณแรงไม่ได้หมายถึงว่าใช้งานได้ดีนะครับเพราะบางทีเนี่ย การที่ใช้ Wi-Fi เนี่ยคือ user มัน Wi-Fi คือการ communication นะครับว่า communication คือการส่งข้อมูลทั้งไปและกลับนะครับตรงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าแรงข้างเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยินเช่นลองคิดดูครับว่าคนส่งเนี่ยถือโทรโข่งคนรับเนี่ยนะครับตะโกนปากเปล่าคิดว่าต่างกันไหมครับสมมุติว่า มีเจ้าที่ท่านหนึ่งถือโทรโข่งครับ เธอชื่ออะไร ขอเลข เบอร์โทรศัพท์หน่อยจะโอนพร้อมเพย์ให้นะครับแล้วก็ user ก็อยู่ไปอีกประมาณ100 เมตรนะครับตะโกนปากเปล่ามาก็ไม่ได้ยินนะครับตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะพูดถึงwireless design นะครับเพื่อวันนี้เราพูดถึง small นะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับในการดีไซน์ network เนี่ยก็จะมีแยกออกเป็น เขาพูดกันก็คือจะมี access นะครับ distribute core นะครับเป็น 3 ชั้นเนาะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยจำนวนไม่เกิน 250 user นะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องมี distribute นะครับก็คืออาจจะมี core แล้วมี access เลยก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ รูปแบบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือถ้าจากรูปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านะครับเราพูดถึงทางด้าน ซ้ายมือ นะครับ นะครับตรงนี้นะครับก็คือเป็น access point ต่อเข้ามานะครับมี PoE นะครับมี access switch แล้วก็ต่อเข้าที่ core นะครับตรงนี้นะครับ ท่านี้ผมแนะนำให้มี gateway อยู่ที่ core switch นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มี server ทำ service ต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้โยน static route ไปหา ตัว firewall นะครับตรงนี้ next gen firewall แล้วทำ NAT ออกไปนะครับตรงนี้นะครับ firewall ก็ทำ load balance ออกไปนะครับตรงนี้ฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับจะให้ทำ link aggregate ก็คือ สวิตช์นะครับแต่ละตัวเนี่ยทำ stacking กันแล้วก็ทำ link aggregate ขึ้นไปหา firewall นะครับตรงนี้นะครับก็คือเช่น core switch มีสวิตช์2ตัวเนาะตัวที่ 1 ต่อเข้าเส้นหนึ่งตัวที่ 2 ต่อเข้าเส้นหนึ่งนะครับหา firewall firewall มีตัวเดียวก็ได้แล้วทำ link aggregate นะครับตรงนี้นะครับหรือ นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า มีสวิตช์ core switch ตัวเดียว มี firewall ตัวเดียว ต้องทำ link aggregate ไหม ค่า costing อยู่เท่าไหร่ครับ สายแลนเส้นเดียวครับ อันนั้นค่า costing ของคุณ นะครับ แนะนำให้ทำนะครับตรงนี้นะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยจาก bandwidth 1 จิกก็จะเพิ่มเป็น2จิกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติมีปัญหาถอดออก config ไม่ต้องเปลี่ยนถอดออกก็ยังใช้งานได้นะครับ ตรงนี้แน่นอนครับ firewall ต้องทำเลย link aggregate นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมีคลิปวิดีโอพูดถึง link aggregate เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็ที่เหลือก็เป็น service ต่างๆนะครับ ตรงนี้ขึ้นมา ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับก็เป็น access switch เข้า core เข้า core เสร็จแล้วก็มาเข้า firewall ออกเน็ตไปนะครับ ตรงนี้นะครับ รูปแบบในการทำนะครับ เราจะพูดถึงการฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ gateway อยู่ตรงไหน DHCP อยู่ตรงไหนนะครับAD อยู่ตรงไหนนะครับ Service นะครับ สามารถขยายได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วรวมไปถึงในส่วนที่เป็น availability นะครับ ยังไงเนี่ยตัว core เนี่ยถ้าเกิดสมมติขยายขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น 50 user เนี่ยผมมองว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมี core 2ตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเกิน 50 แล้วเนี่ยอาจจะมีสวิตช์สัก 2 ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น core นะครับทำ stacking กันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่ม throughput ต่างๆ เราเพิ่มแล้วนะครับด้วย link aggregation นะครับ core switch ก็ต้องแรงนะครับตรงนี้นะครับ แล้วรวมไปถึงการทำ security นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เขาอาจจะพูดถึงในส่วนที่เป็นฟังก์ชันต่างๆ ที่ควรจะต้องทำนะครับตรงนี้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราป้องกันจากข้างนอกด้วย security ที่เป็น firewall แต่ข้างในเนี่ยเราไม่ป้องกันเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับการป้องกันเนี่ยไม่ได้ควรจะมีชั้นเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ นอกจากนี้เราควรจะพูดถึงในการ manage ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นได้ว่าการจัดการนะครับในส่วนที่เป็นรูปแบบในการที่ manage ระบบ network ระบบ system ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ควรจะมี setup หรือ มีการขายเข้าไปให้กับ user ใช้นะครับ อาจจะไม่ซื้อตอนนี้ครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยในฐานะที่เป็น partner หรือเป็นคนนำเสนอเนี่ยควรจะ มีมุมมองที่ พูดถึงด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็การใช้งานอย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เช่น bandwidth ต่างๆนะครับ cost ต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เพียงพอไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแบบง่ายหลายที่บอกว่าเฮ้ยผมไม่ทำท่านี้ได้ไหมผมจะ gateway มาอย่างที่เป็นในส่วนที่เป็น firewall นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เอา gateway มาที่ firewall gateway ที่อยู่ตรง core switch เนี่ยย้ายไปที่ firewall ก็ทำได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้เป็น layer 2แต่นี้ครับนิดหนึ่งถ้าหากสมมุติว่า คุณทำท่านั้นนะครับ สมมตินะครับ สมมติว่าคุณทำท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมวาดรูปให้นิดนึงนะครับ ถ้าหากสมมติว่า gateway มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ วิ่งกันคนละ VLAN อยู่ตรงนี้เลย นะครับ กับอันที่2นะครับปึ๊บวิ่งขึ้นมามาเข้านี่แล้วลงนี่ รูปแบบที่ 1 กับรูปแบบที่ 2 ต่างกันยังไงครับ รูปแบบที่ 2 สีเขียวเนี่ยนะครับเขียนเนี่ย PC 2สีเขียวเนี่ยจะใช้ throughput ของ firewall นะครับแน่นอนครับ throughput ของ firewall กับ switch bandwidth อันไหนมากกว่ากันนะครับ สวิตช์ดีกว่านะครับตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย แล้วอันที่1นะครับตรงนี้นะครับสวิตช์แรงกว่า ฉะนั้นเนี่ยทำ gateway อยู่ที่ตรงนี้จะดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่า user แค่ 20 คนไม่ต้องทำก็ได้ครับ ไปทำที่ firewall เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเจอ user เยอะนะครับการ transfer ไฟล์นะครับ เช่น user เข้าไปเอาไฟล์ เดี๋ยวผมขอลบก่อน นะครับ เช่น user เนี่ยเข้าไปเอาไฟล์ ในตัวที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ กับ user นะครับ เข้าไปเอาไฟล์ที่เซิร์ฟเวอร์ ถ้าเป็นแบบสีเหลือง เอ้ยขอโทษสีเขียวนะครับ แบบสีเขียวเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ traffic วิ่งเข้ามานะครับ ตัวหน้าที่ของ firewall คือต้องตรวจสอบภัยคุกคามนะครับ ฉะนั้น packet ทุก packet เนี่ยจะต้องทำการตรวจสอบนะครับ ตรงนี้ทั้งขาเข้าและขาออก ฉะนั้นเนี่ย bandwidth ก็จะถูกลงนะครับ ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนครับมันไม่มีความจำเป็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้ gateway อยู่ที่ตรง core switch นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้ระบบเนี่ยนะครับการ transfer ไฟล์ต่างๆเนี่ยเร็วขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ในมุมมองถ้าเกิด firewall ตายถ้า firewall ตายเป็นไงครับ firewall ตายนะครับ สมมุติว่า firewall ปุ๊บวิ่งเข้ามาปุ๊บ กับอันนึง นะครับปุ๊บวิ่งเข้ามา ถ้าหากสมมุติว่า firewall ตาย แน่นอนครับอินเทอร์เน็ตเล่นไม่ได้ แต่นะครับตรงนี้นะครับระบบล่มหมดเลย เข้าไปคนละ VLAN ไม่ได้เลยงั้นผมทำ VLAN เดียวโอ้โหงั้นถ้าทำ VLAN เดียวเนี่ยเราคงไม่ต้องมานั่งทำตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็2ข้อข้อที่ 1 เรื่อง bandwidth นะครับ ซึ่งแน่นอน network ต้องการ ข้อที่ 2 คือเรื่อง HA นะครับ ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็พยายามอยากให้มีพูดถึง IP นะครับ แยก VLAN แยก IP อันนี้เดี๋ยวผมไปพูดเยอะในส่วนที่เป็น Wireless Best Practice ละกันนะครับ ตรงนี้นะครับการทำ stack นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาขยี้กันนะครับ ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยอยากให้เป็นท่านี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ครับมี gateway นะครับ ก็มี component ก็ไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ง่าย ๆนะครับ ก็มี access switch นะครับ มี core switch นะครับ มีในส่วนที่เป็น firewall นะครับ ตรงนี้นะครับ gateway อยู่ที่ตรงนี้ทำ link aggregate นะครับ ถ้าทำได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ bandwidth นะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ตรงนี้ควรจะให้ 10 จิกนะครับ ควรจะพูดถึง 10 จิกแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับทำไม access point ของคุณ 1 ตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ bandwidth เนี่ยเริ่มเป็น AX เนี่ย LX เนี่ยอาจจะเหลืออยู่ที่2จิกละ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณใช้สัก 5 ตัวเนี่ยก็ 10 จิกละ ฉะนั้นตรงนี้คอขวดแล้วนะครับถ้าเกิดยังไงเนี่ยเราเผื่ออนาคตนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็ผมก็ขอ จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเข้ามาอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ